ขาดใจตายไงจัดไป จัดไป อุ๊ยลงสวยมาก มีสิงโตอยู่ตรงกลางนะมาจนได้
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนะฮะ ก็เสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลย ทีเดียวเมื่อวานต้องเติมอัดเข้าไปถึงจะเอาชนะเขาได้นะฮะ อ่ะ เมื่อเช้านี้สายๆดีกว่า อย่าเรียกว่าเช้าเลย พี่เป็ดไม่ค่อยตื่นเช้าแล้ว ช่วงนี้นอนหลับสบายมากเลยฮะ ก็ อืม มีเพื่อนเขาคอมเมนต์ออกมาว่า พี่เป็ด เออ อยากดูสูตรไก่บ้างนะฮะ อืม พี่เป็ดก็บอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเข้ายากนะ แต่ถ้าขอมาก็จะลองให้ดูแล้วกัน ก็เริ่มกันเลยฮะ โบนัส <laughs> ต้องใส่ก็จะปรับใหม่อะนะ น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่น แล้วก็อาจจะไปกระจัดกระจายตอน เอ่อ สักแสนห้า สองแสน อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าพี่เป็ดก็ไม่ได้ตามดูนะ โอเค สูตรไก่นะ ปกติเริ่มที่เบ็ด ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ฮะ ลองไล่ๆไป อันนี้ลองหนักมือขึ้นนิดนึง มันต้องนับนะ ต้องทำสมาธิแป๊บ จูนสมองแป๊บ เพราะมาหลังๆเนี่ย กลายเป็นว่าสูตรออโต้เทอร์โบลงบ่อยลงง่ายที่สุดนะฮะ แล้วก็สูตรไก่อันนี้นะโบราณหน่อยหนึ่ง ถ้าใครแบบตามพี่เป็ดมาตั้งนานเนี่ยพอจะจำได้อยู่ หลังๆพี่เป็ดไม่ค่อยกดเลย คือบอกต้องบอกกันตรงๆนะฮะ ช่วงหลังๆมันไม่ค่อยเข้า มันไม่ค่อยได้ผล แต่ว่าอันนี้ลองให้ดู <laughs> มันโบนัสมันก็ต่ำ เดาอะไรก็ไม่ถูกนะ ค่อยๆจัดไป มีก้อนทองยังไม่ได้ เจ็ดสิบห้า ก็ อืม ทุนพันห้าเราจะไปหยุดที่ไหนดี เอามันหมดแม็กเลยแล้วกัน นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันมาแล้ว ดูสักเบ็ดยี่สิบห้าว่าทุนมันแบบ มันจะกินเราไว้ป่ะ มันจะสูบเราหรือเปล่านะ ค่อยๆลุ้น ค่อยๆลุ้น ชุบเข้าไป อุ๊ย แมวก็มัน แมวก็แบบห่างๆอ่ะ หลังๆ อุ๊ย จัดไปก่อนเลยครับ ปรับเบ็ดสิบห้า โอ้ย ที่ว่าจะลงเบาๆ อย่าให้มันไปลงยี่สิบห้าไง ถ้าลงสิบห้าเนี่ยอาจจะต้องมีลากต่ออีกรอบนึงนะ เกือบเกือบหนึ่ง ลุ้นไม่ทัน อันนู้นอันนี้นะ เต็มหน้าจอไปหมดเลย <laughs> โอเค ครับ มา ตั้งสมาธิใหม่ มันอุตส่าห์มาให้แล้ว มาหนึ่งตัว แล้วก็หายไป ขออะไรข้างนอกมันก็สวยๆมาปลอบใจก็ยังดี แต่ถ้าเกิด เออ ถ้าเกิดมันได้แบบ ไก่พิเศษนอกโบนัสไง พี่เป็ดก็สามารถที่จะหยุดเล่นได้เหมือนกันนะ เอาแบบเอาชนะ อุ๊ย นะแปะมาชั่ว อุ๊ย ไม่ค่อยได้อะไรเลย โอ้โห ลงมาตั้งเยอะอะ เออ น่าเสียดายเว้ย สงสัยดวงจะไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้าหน้าอาแปะลงมาอย่างนี้ เริ่มมีลุ้นแล้วแหละว่า ไอ้อ้วนมันจะลงมาเรียงนะ นี่มาห่างๆเนี่ย มาทีละตัว แล้วก็หาย โอ้ รู้สึกท้อแท้ไงไม่รู้ ปรับขึ้นเลยแล้วกันนะ สู้ๆหน่อยลองไปยืนอยู่ที่ห้าสิบสักช่วงหนึ่งแล้วกัน ค่อยๆปั้นมาทีนี้ใจเย็นๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดสูตรไก่มันแพ้ก็ต้อง อาจจะแบบเป็นการประกาศยกเลิกเลย <laughs> ไม่ใช่สูตรไก่กันแล้วนะเหมือนกับว่าไปปรับแบบปั๊มมันอยู่แบบ หกเจ็ด เดือนใช้สูตรเดียวนะพี่เป็ดเล่นอยู่อันเดียวเลยสูตรเดียวเลย แล้วจนหลังๆเนี่ยมันไม่เข้าฮะก็เลยไม่รู้จะทำไงก็ไปขวนขวายหาสูตรนู้นสูตรนี้มาแทนหน้าสิงโตมานี่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย ทุนกำลังจะเหลือ หนึ่งพัน นะหายไปสี่ สามร้อยแล้วหายไปสามร้อยแล้ว ต้องระแวงหน่อยคือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งจับจุดไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าโบนัสก็มาปรับน่าจะปรับลงนะมีอยู่ช่วงนึงที่ปรับขึ้นมาเป็นล้านเลยก็มีเว้ยแล้วแต่เขานะอันนี้เป็นเอ่อจากทางค่าย สล็อต XO เขาก็จะปรับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ มีคนถามแวบๆอยู่ป่ะพี่เป็ดว่าเห็นคอมเมนต์แล้วว่า ของเมื่อวานไม่รู้ว่ามันอันไหนยังไม่ไปตอบเขาไม่รู้นะเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะ มันปรับลงเอง จุเข้าไปอืม เงียบจีรู้สึกไม่ค่อยมีไหวมีพริบ ไม่ <laughs> ไม่ค่อยมีลุ้นเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ ก็ยังดีนะตอนมันอืดๆก็ยังตื่นเต้นดีอันนี้ก็ไม่มีอะมีรอบเดียวหายเลยเว้ยแบบแมวก็ไม่มีสงสัยแห้งกรอบก้อนทองโอ้โหมีแถมอยู่ ไม่ให้เราตายง่ายๆนะอาแปะนะ เนี่ย แมวมาทีละตัวแห้งเหลือเกินนะขออึดๆก็ยังดีเอาแปะเอ้ย นี่มันเบ็ดสูงอะนะ น่าจะได้นะไม่ถึงสิบครั้งเนี่ยฮะเพราะสิบครั้งมันก็เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยทุนไม่ถึงเลย สงสัยจะได้อัดอีกรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันอาจจะลงนะมันชอบไปลงท้ายๆมันชอบแกล้งไง แต่ชอบแกล้งวันก่อนก็เท่าไหร่เหลือสามสิบเนาะซึ่งมันแบบ มันจะหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยวันอีกเมื่อวานก็แทบจะหมดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะชอบไปแบบให้เราขาดใจตายไงจัดไปจัดไปอุ้ยลงสวยมากมีสิงโตตรงกลางนะมาจนได้เบ็ดเจ็ดสิบห้านะฮะกับสูตรไก่สูตรโบราณโบราณแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าหลังๆสูตรนี้เนี่ยมันเข้ายากแล้วนะอันนี้เล่นให้ดูมันลงเท่านี้ก็ดีไปขอแบบว่าอย่าเกลือนี่มีก้อนทองมาก็อุ่นใจแล้วนะแต่ละสปินเนี่ยเราต้องลุ้นให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะเฉลี่ยนะเพราะว่า เขาจะให้เราประมาณคูณร้อยเนี่ยนะ แบบเจ็ดสิบห้าแล้วก็จริงๆก็ ก็ยิ้มยิ้มย่องนั่นแหละ <laughs> มันต้องเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะแต่ว่าถ้ามันไปสัก หกพันแปดร้อย อะไรอย่างงี้ว่าอุ้ยมีก้อนทองมาปลอบใจเรื่อยเลยเว้ยสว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 ย สามสปินผ่านไปอุ้ยเอาแปะอย่าแผ่วปลายนะขอไก่แตกมาสักไม้หนึ่งนี่ได้เกินแน่นอนนะ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยแต่ สาม ห้า สี่นี่มันเริ่มลดแล้ว อย่าเอาแบบไอ้สี่สิบ แปดสิบอะไรงั้นไม่เอานะมีก้อนทองมาอุ้ยไก่น้อยไก่น้อย มันแบบมันจะมีเหรียญต่อกันเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะไอ้ตังเหรียญเหรียญสลึงเนี่ยนะถ้ามันไปสามช่องห้าช่องเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่บวกกับก้อนทองไปกลายเป็นไก่น้อยคือไม่ได้แบบว่าปังมากอยู่ สองพัน ขึ้นอะไรอย่างงี้นะแต่เป็นเจ็ดสิบห้าได้เท่านี้เหลือเหลืออีกสามสปินนับก่อนอันนี้สี่ร้อยแปดน่าจะใกล้เคียงนะถ้ามีไก่แตกนี่มันเหลืออีกสามสปินลุ้นไก่แตกดีกว่าเว้ยชั่วไปผักและผลไม้ต้นหญ้าโธ่ เอาวะกะแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้อะมันแผ่วปลายนะนะก็ลองลุ้นดูดิโอ้โหเกลือเกลือเห็นเห็นไอ้สามสี่ห้าสปินแรกนี่มาดูดีแล้วนะแบบเฉียดพันเกินพันทั้งนั้นแหละก้อนทองมาเฮ้ยไม่ทันโอเคไม่ได้เห็นไก่แตกแต่ก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะมาสุดท้ายพันตีไปพันสองป่ะเนี่ยโอ้เจ็ดเจ็ดแปดแปดเว้ยสวยเว้ยเหมือนไอ้หวยที่พี่เป็ดเล็งไว้ว่าจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อเลยเพราะถ้าซื้อก็หมดหมดตูด <laughs> ได้เอ้าโอเคไม่ต้องไปบ้าบอกับมันครับนี่จอดเลยนี่ลงได้อยู่ได้อยู่เหลือเบ็ดสิบก็เป็นการ landing ไปเลยนะฮะทันทีที่ออกจากโบนัสเกมเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> มันแบบแห้งกรังไปหมดเนี่ยนะลงเท่านี้ก็ดีไปโอเคตัดใจออกเกมฮะอยู่กับพี่เป็ดเน้นชนะไม่เอามันแล้วนะอันนี้สูตรไก่นี่นานๆจะมาปั่นให้ดูทีแล้วกันมันเหนื่อยจริงเห็นไหมมันแหบมันแห้งแมวก็แบบไม่แน่นเหมือนเมื่อวานเลยนะก็ใครเล่นก็ขอให้โชคดีแล้วกันเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนครับเหนื่อยมากเลย
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ